สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนคณฑีพิทยาคม วันนี้พวกเราจะพาไปชมห้องน้ำโรงเรียนของพวกเรากันค่ะ ไปกันค่ะ
สอที่ 1 สะอาด
โรงเรียนของเรารักษาความสะอาดและความปลอดภัยให้พื้นห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา และปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์
สอที่ 2 สะดวก
ซ่อมแซมเป็นระเบียบสะดวกปลอดภัยเพื่อห้องน้ำที่น่าใช้บริการ
สอที่ 3 สบาย
โรงเรียนของเรามีการจัดระบบน้ำ ไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง ให้เพียงพอและปลอดภัยต่อห้องน้ำทุกห้อง
สอที่ 4 สุขลักษณะ
โรงเรียนดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ รักษามาตรฐาน เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการทุกคน
สอที่ 5 สวยงาม
โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการทุกคน และนี่คือ 5 ส ตามนโยบายที่ว่า สุขาดีมีความสุขค่ะ
สุขาดีมีความสุข โรงเรียนคณฑีพิทยาคม ขอบคุณค่ะ